สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเทคนิคทรงนักเรียนแบบง่ายๆมาตัดให้ดูนะครับ โยกฟันลงสุดนะครับ แล้วก็ไถแบบนี้นะครับ ตั้งฟันแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ไถจากจุดด้านหน้าเฉียงขึ้นมาข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่ครับ เฉียงต้องเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับ ทรงนักเรียน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูแบบช้าๆนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับ ดูครับเวลาช่างทำงานผมจะค่อนข้างที่จะ ตั้งใจมากเลยนะครับ เวลาผมทำงาน ทรงนี้ก็จะตัดอยู่ประมาณ ถ้าตัดจริงไม่เกินสิบนาทีนะครับ แต่นี้ผมทำคลิปก็อาจจะนานนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงสิบนาทีหรอกครับ จริงๆ ถ้าใครเอาเทคนิคไปใช้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคการตัดงานหวีนะครับ สำหรับช่างใหม่ๆก็ลองหัดแบบนี้ดูนะครับ ตัวนี้จะตัดแบบงานหวีจะไม่ตัดฟันรองนะครับ ข้างๆนะครับ ถ้าจะเชื่อมก็สะบัดเชื่อมแบบนี้นะครับ แต่โยกฟันลงเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็สะบัดอย่างนี้เลยนะครับ ให้มันนวลกลืนนะครับ เดี๋ยวด้านบนเราก็จะมาใช้หวีเก็บ ผมลักษณะนี้ตัดง่ายมากครับ ทรงนักเรียน ผมชี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดทรงนักเรียนง่าย แล้วก็ด้านหน้าค่อนข้างที่จะสั้นแล้วนะครับ ก็ไม่เอาออกนะครับ ลูกค้าน่าจะตัดทรง skinhead มานะฮะ ก็เลยง่ายครับ ด้านบนง่ายไปเลย ด้านหน้าสั้นแล้วก็ ผมจะถ่ายให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สองฝั่งก็ทำเหมือนกันนะ นี่ผมใช้แบตเตอรี่ราคาถูกๆนะครับมาไถ แต่ผมว่าเปลี่ยนฟันเป็นฟันเฟสสองชั้นนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบาก็เลย ผมชอบแบตเตอรี่ที่น้ำหนักเบานะครับ มันเอาจริงนะ มันไม่เมื่อยมือนะครับ ผมชอบงานสะบัดข้อมือ ก็ไถด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ไถอ้อมหัวไปเลย ตัวนี้เรายังไม่เกลี่ยผมยังไม่ปัดเส้นผมออกนะครับ ก็เลยดูยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไปสระผมแล้วก็ปัดเส้นผมออกนี่ก็จะดูเนียนสวยเลยครับ ไถทิ้งไปเลยนะครับสองฝั่ง อันนี้คลิปนี้ผมทำให้ดูช้าๆนะครับจะ ไม่งงกันนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งขอมานะครับ ว่ากำลังเรียนตัดผมอยู่นะครับ บอกว่าลงทรงนักเรียนให้ดูหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่สมัครสมาชิกให้ผมนะครับ ขอมาผมก็เลยโอเคครับ ลัดคิวให้ครับ มาขอดูทรงนักเรียนงานหวี ผมจัดให้ครับนี่ครับ แล้วก็จะมาใช้หวีใหญ่นะครับ แนบเลยนะครับ ตรง ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงขวัญนะครับ แนบชิดไปเลยนะฮะ ใช้หวีใหญ่แนบชิด ถ้าใครไม่ถนัดหวีก็ด้านบนก็วัดจากครึ่งหูนะครับ ใช้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ไถย้อนลงมาข้างหลังแล้วก็ไถไปย้อนไปข้างหน้า แล้วก็ใช้หวีเก็บนะครับ ถ้าไม่ใช้หวีเก็บก็ใช้เป็น เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ในการสะบัดตรงโขก นะครับ หลังชิดแล้วก็ยกเผยขึ้นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าเผยนะครับ ต้องเผย สังเกตนะครับ หวีผม ข้างหลังชิดนะครับ จำไว้นะครับ หลังชิดแล้ว ก็เผยขึ้นข้างหน้านะครับ มันจะ เข้าทรงพอดีนะ เราอย่าไปชิดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะสั้น เนี่ยครับ พอดีมือ ผมลืมดูกล้องนะครับ หลังชิดหน้าเผยนะฮะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าสั้นแล้วเราก็ไม่ต้องตัดนะ นี่ครับ แล้วก็เก็บขอบนิดหนึ่ง ถ้าใครไม่ถนัดหวีเก็บขอบตรงนี้ผม ถ้าอยากให้เร็วนะ ผมแนะนำให้เป็น ศูนย์จุดห้า ไปเลยนะครับ ไถสะบัด มันจะเชื่อมกันพอดีเลยนะครับ เนียนเลยนะครับ แต่ผมขอจบงานหวีทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับ หลังชิดหน้าเผยนะครับ จำไว้นะครับ ผมชี้แบบนี้ตัดง่ายครับ ทรงนักเรียนง่ายเลย ทรงนักเรียนนี่เป็น ผมยกให้เป็นทรง ทรงครูนะครับ ทรงนักเรียนกับทรง รองทรงต่ำ สองทรงนี้ตัดยากมากครับ ผมบอกเลยครับ บางที บางทีก็หลายคนก็ตัดไม่เป็นเหมือนกันนะครับ รองทรงต่ำ ตัดมาหลายสิบปีแล้วก็เจอรองทรงต่ำก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ความชำนาญนะครับ อยู่ที่เราได้ตัดบ่อยไม่บ่อยครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเจอทรงนักเรียนนะครับ จะเจอแต่พวกรองทรงต่ำกับกลางนะครับ ครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะครับ ถ้าตัดไปมันก็จะขึ้นทรงใหญ่นะครับ มันก็จะไม่สวย ถ้าไปใส่หัวก็ยังสวยอยู่ครับ โอเคครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
อ้าวโอเค